วัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาในเรื่องของการเขียนหนังสือราชการนะครับซึ่งการเขียนหนังสือราชการเนี่ยเราก็จะใช้ภาษาทางราชการไม่ได้ใช้ภาษาที่เราพูดคุยกันเนี่ยในการเขียนหนังสือราชการนะครับซึ่ง ผู้ที่อยู่ในวงการทำงานในส่วนของราชการเนี่ยก็จะใช้กันนะครับซึ่งการใช้ หนังการใช้ภาษาทางราชการเนี่ยนะครับก็มีหลายคำหลายข้อความนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะยังมีการสับสนหรือใช้คำที่ไม่ถูกต้องตาม หลักของ ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งการเขียนหนังสือราชการเนี่ย เราจะต้องใช้คำที่เป็นภาษาเขียนหรือภาษาราชการเป็นหลักนะครับ แล้วก็ควรจะใช้คำมาตรฐานที่เขาบัญญัติเอาไว้ตามพจนานุกรม ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ ซึ่งคำต่างๆที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับมีคำอะไรบ้างและเขาใช้อย่างไรนะครับเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเราเริ่มที่ ภาษา ทั่วไปนะครับภาษาทั่วไปกับภาษาราชการคำแรกกันก่อนนะครับเช่นคำว่าบอก ภาษาทั่วไปนะครับบอกเนี่ยถ้าเป็นภาษาราชการเขาก็จะใช้เขาจะเขียนคำว่าแจ้งนะครับบอก ในภาษาราชการจะเขียนว่าแจ้งนะครับ ต่อไปภาษาทั่วไปคำว่าทำ ภาษาราชการก็จะใช้คำว่าดำเนินการนะครับ ภาษาทั่วไปคำว่าตรวจดูถ้าเป็นภาษาราชการเราจะใช้คำว่าตรวจสอบ ต่อไปนะครับ คำว่าต้องการ ในภาษาราชการเราก็จะเขียนว่าประสงค์ ต่อไปคำภาษาทั่วไปนะครับคำว่าช่วย ภาษาทางราชการเราจะใช้คำว่าขอความร่วมมือหรืออาจจะขอความอนุเคราะห์ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับภาษาทั่วไปคำว่าถ้า ภาษาราชการเราก็จะใช้คำว่าหาก นะครับภาษาทั่วไปความคำว่าความจริง ภาษาราชการเราจะใช้คำว่าข้อเท็จจริงนะครับ ต่อมานะครับภาษาทั่วไปคำว่าเรื่องนี้ ภาษาในทางราชการเราจะใช้คำว่ากรณีนี้นะครับ ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าเรื่องนั้น ภาษาในทางราชการเราจะใช้คำว่ากรณีดังกล่าว ภาษาทั่วไปคำว่าเดี๋ยวนี้ ภาษาราชการเราจะใช้คำว่าขณะนี้ ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าเสร็จแล้ว ภาษาในทางราชการเราจะใช้คำว่าแล้วเสร็จ หรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาภาษาทั่วไปนะครับ คำว่าคิดแล้วว่า ภาษาราชการจะใช้คำว่าพิจารณาแล้วว่า ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าเหมือนกัน ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่าเช่นเดียวกัน ภาษาทั่วไปคำว่าติดต่อไปยัง ภาษาราชการจะใช้คำว่าประสานงานไปยัง ภาษาทั่วไปคำว่าจ่ายเงินให้ ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่าสนับสนุนค่าใช้จ่าย ภาษาทั่วไปคำว่าขอเตือนว่า ภาษาในทางราชการเราก็จะใช้คำว่าขอเรียนให้ทราบว่า ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าสงสัยว่า ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่ามีข้อสังเกตว่า ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าไม่ว่าง ภาษาราชการเราจะใช้คำว่าติดภารกิจ ภาษาทั่วไปคำว่าอย่างไร ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่าเช่นใด หรือประการใด ภาษาทั่วไปคำว่าแก้ไข ภาษาในทางราชการเราจะใช้คำว่าพิจารณาทบทวน ภาษาทั่วไปคำว่าทำไม ภาษาในทางราชการเราจะใช้คำว่าเหตุใด ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าได้ไหม ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่าได้หรือไม่ ภาษาทั่วไปคำว่าอะไร ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่าสิ่งใด หรืออันใด ภาษาทั่วไปคำว่าไม่ได้ ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่ามิได้ หรือมิอาจได้ หรือหามิได้ ต่อมาภาษาทั่วไปคำว่าไม่ดี ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่ามิชอบ หรือไม่สมควร ภาษาทั่วไปคำว่าใช้ไม่ได้ ภาษาราชการจะใช้คำว่ายังต้องปรับปรุง ต่อมาภาษาทั่วไปยังไม่ได้ดำเนิน ยังไม่ได้ทำเลย ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่ายังไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างใด ภาษาทั่วไปคำว่ามีปัญหาหรือไม่สามารถทำได้ ภาษาในทางราชการจะใช้คำว่ามีข้อขัดข้อง จึงทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ภาษาทั่วไปที่เราพูดคุยที่เราใช้ทั่วไปกับภาษาที่เราใช้ในทางราชการนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเราอาจจะยัง ใช้ไม่ถูกต้องหรือยังสับสนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่านำมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยผู้ที่อยู่ใน ส่วนของภาคราชการต่างๆนะครับ เราจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อไปนั่นเองนะครับ